สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีทุกๆคนที่กำลังติดตามรับชม ครับมื้อนี้อนันต์ทั่วกับผ้า พี่น้องที่อยากดึงงัวไปเลี้ยงเด้อครับเด้อหางัวไปเลี้ยงครับมื้อนี้พาเบิ่งเอา ของงัวเล่นเดียครับงัวน้องเดีย ครับมื้อนี้เป็นงัวแม่ลูกลูกแม่ลูกผู้ ก็หลายตัวหลายโคมพอสมควรนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับพี่กัดครับบ้านใดน้องเดีย
พิกัดอยู่บ้านประชาพัฒนาค่ะ ตำบลประชาพัฒนา อำเภอวาปีปทุม มหาสารคามค่ะ
ครับผม พี่น้องอยากมาเบิ่งโตจริงอยากเขามาเล่นอยู่ฟาร์มอยู่คอกก็มาได้ จับพิกัดบ้านจับพิกัดคอกงัวเล่นเดียเล่นน้องเดีย
แม่นค่ะ จับพิกัดมาในอั่นแอป Google ก็ได้ค่ะ พิมพ์คำว่าเรนเดียร์ฟาร์มค่ะ
ฮอดนี่กัก
แม่นค่ะฮอดหน้าฟาร์มเลยค่ะ
ครับผมพี่น้องต่อจากนี้ไปขั้นมาครับเบอร์น้องเดียขึ้นไปทาครับอ่ะ เบิ่งกันมื้อนี้อยู่จะโคมแล้วน้องเดียคือเป็นหลาย
มีสิบสามเบอร์ค่ะมื้อนี้ทั้งหมด
ๆโอ้สิบสามเบอร์เป็นแม่ลูกเนาะ
ค่ะ แม่ลูกแล้วก็แม่ท้องก็มี แม่สาวใกล้ผสม แม่แยกลูกก็มีค่ะ
ครับพี่น้องมักงัวไทยหลงไหลคลังไข่งัวไทยเด้อครับเด้อ นี่ครับอยู่ ของงัวเล่นเดียครับเพิ่นจัดให้
ค่ะ
มื้อนี้ สิบสามโคม
ค่ะ
เบิ่งกันโคมแรกตัวแรกครับ
ค่ะ คมแรกเป็นแม่ลูกเมียค่ะ
โคมแรกเบอร์ที่หนึ่งเนาะน้องเดียเนาะ
แม่นค่ะ เบอร์หนึ่งค่ะ
เบอร์หนึ่งแม่ลูกลูกเพชรเมีย
ค่ะ
ลูกเพิ่นจะใส่ล่ะ
อ่า ลูกกำลังไล่มาอยู่ค่ะ
อ่ะลูกกำลังเลยมากนะครับเนาะ
เบอร์นี้แม่กำลังท้องเด้อค่ะ ซื้อสองได้สามค่ะ
โอ้
แม่ท้องเจ็ดเดือนแล้วท้องแก่ๆเลยค่ะ
อืม
ลูกก็งามๆเลยค่ะ หัวโล้นธรรมชาติค่ะลูกสาวเพิ่น
นี่บ่ลูกอ่ะ
แม่นค่ะ
โอ้ลูกหนาดีตัวนี้
แม่นค่ะ ให้ลูกดีค่ะ
ให้ลูกดีให้ลูกหนาดีครับ
ค่ะ
แม่ท้องแก่ครับเจ็ดเดือน
แม่นค่ะ
นี่ครับ โอ้ลูกหนาลูกหนาก็แม่เด้อนี่เนาะ
ค่ะ
เนื้อหนังมังสาลูกเขาทาด้วยครับโคมนี่ เป็นโคมแม่ลูกลูกแม่โคมนี่เปิดไปร้านไปน้องเดีย
แม่นค่ะ เปิดไว้สามหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทค่ะ
สามหมื่นแปดพันห้าร้อยครับ
แม่นค่ะ สามารถต่อรองได้ทุกโตค่ะ ส่งให้ฟรีร้อยโลคือเก่าค่ะ
อืมโอ้ หนาหนาดีโค่นหางโอ้ปลาเลือดลอยเป็นต้นนี่แม่
ค่ะ
แม่ก็สูงอยู่ในเล่าเล่า
ประมาณร้อยยี่สิบเก้าค่ะ
ร้อยยี่สิบเก้า
ค่ะ
เครื่องดำโค่นหางอวบ
ค่ะ
นี่ครับ เบอร์หนึ่งนะครับเด้อ
ค่ะ
ท้อง เจ็ดเดือน
แม่นค่ะ เป็นท้องที่สองค่ะ
นี่อ่ะ เป็นท้องที่สองนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ ต่อมาเบอร์ที่สองเป็นแม่ลูกผู้
ค่ะ
ครับแม่นี่แม่ตรงขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
ค่ะ
แม่ก็สูงอยู่ประมาณ
ประมาณร้อยสามสิบแปดค่ะ
สูงอยู่ร้อยสามสิบแปดลูกตัวที่เท่าไหร่เพิ่น
แม่นค่ะ เป็นลูกที่สองค่ะ
เป็นลูกตัวที่สองลูกเพชรผูเนาะ
แม่นค่ะ
ครับตัวนี้ท้องว่างอยู่เนาะ
ค่ะ ท้องว่าง
อ่ะโคมนี่พี่น้อง นี่มาเบิ่งลูกเพิ่นเด้อครับเด้อลูกเพชรผูนะครับนี่ครับ พี่น้องอยากได้ลูกเพศผู้ครับแต่ว่าแม่ใหญ่เติบ
แม่นค่ะ
ลูกก็สิจักเดือนน้องเดีย
ลูกประมาณสามเดือนค่ะ
ลูกอยู่ว่างสามเดือนกับบ้อนใหญ่เป็นไดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ราคาครับ
ราคาเปิดไว้สามหมื่นหกพันบาทค่ะ
สามหมื่นหกพันนี่พี่น้อง
แม่นค่ะ
เบอร์สองนะครับเด้อ
ค่ะ
นี่สามหมื่นหกพันบาทครับครับ
ค่ะ
ไล่มาเรื่อยๆนะครับเบอร์ที่สามเป็นแม่ลูกลูกเพศ
ค่ะ เพศเมียค่ะ
นี่ครับลูกเพศเมียนะครับบัดนี้
ค่ะ
โคมนี่แม่ออกสีเท่าๆเนาะ
ค่ะ
หนังสีหนาๆจักหน่อย
แม่นค่ะ
ได้หนาเลยครับโคมนี่ได้หนาลูกตัวใดเพิ่นครับนี่
เป็นลูกที่สองค่ะ
เป็นลูกตัวที่สองครับนี่สีขาวๆแม่ออกสีกาแฟสีดำๆจักหน่อย
แม่นค่ะ ค่ะ
จักเดือนเราน้องเดีย
ประมาณสี่เดือนค่ะ
โอ้คุณดีตัวนี้
คุ้นค่ะ
โอ้ยคุณดีครับพี่น้องระเบิง
จับได้บายได้เลยค่ะ
ระเบิง คุณดี
ค่ะ
<laughs> จับหนัง อ้าวครับโคมนี่เปิดไปรับเลยน้องเดีย
คมนี้เปิดไว้สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ
สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับ
แม่นค่ะ
มาเบิงความใหญ่ความสูงของแม่เพิ่นนะครับเด้อ
ค่ะ
นมโอ้นมงามตัวนี้เนาะ
ค่ะ
ชัดเจน ครับแม่เพิ่นสูงอยู่เท่าไหร่
สูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบห้าค่ะ
สูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบห้าครับนี่ครับบรรทายหนาๆนี่ตัวนี้เนาะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
เอาครับโคมที่สามนะครับเนาะ ไปเบิงโคมที่สี่ครับ ครับต่อมาพี่น้อง มาเบิงโคมที่สี่แม่นี่ก็สีดำ
ค่ะ ค่ะ
มุมๆเท่าๆ แต่ว่าเป็นลูกผูเนาะ
ค่ะ เป็นโคมแม่ลูกผู้ค่ะ
นี่ เป็นโคมแม่ลูกลูกผูลูกใหญ่เติบได้ตัวนี้
ค่ะ เป็นลูกแรกเลยค่ะ อายุหกเดือน
เป็นงัวลูกแรกครับลูกไส้เพิ่นนี่อายุหกเดือน
แม่นค่ะ
แม่เพิ่นสูงอยู่เท่าไหร่
สูงประมาณร้อยสามสิบเจ็ดค่ะ
อ่าแม่สูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบเจ็ดครับผมมักสีสีนะครับเด้อ
ค่ะ
แม่นี่ให้ลูก เก่งเติบเนาะ
แม่นค่ะ
ให้ลูกโก้เติบได้แม่นี่นี่ครับเบิ่งจาก
ค่ะหนาๆเลย
สภาพนาสภาพเขาสภาพเล็บอ้าวลำตรงลำโตสูงอายุประมาณ
ค่ะ ประมาณร้อยสามสิบเจ็ดค่ะ
ร้อยสามสิบเจ็ดนาะครับแม่เพิ่นเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นี่จะว่าจะว่าให้ลูก ใครเนี่ย
แม่นค่ะ
ลูกเพิ่นห้อยเสียกบาทมันบ่
แม่นค่ะ ห้อยเสือกบ่าค่ะ
นี่นี่ครับอยู่ขาขวาด้วยครับเด้อเสียกขัด
ค่ะ
เสียกขัดบาทแต่ว่าก็กำลังสิเริ่มดีแน่ละ
ดีแล้วค่ะใช้ยาให้แล้ว
ใส่ยาให้เบอร์สี่ครับราคา
ค่ะ ราคาเปิดไว้สี่หมื่นสองพันห้าร้อยบาทค่ะ
นี่พี่น้อง สี่หมื่นสองพันห้าร้อยบาท
ค่ะ
ผู้มักโคมอย่างสีนะครับเด้อ เอาไปขุนอีก มัก ลองเอาลอยๆใส่เบิ่งครับนี่ผมว่างามอยู่เด้งัวสีนี้เนาะ
แม่นค่ะ
บานนี้ มาโคมที่หาครับ
ค่ะ คมที่ห้าเป็นคมแม่ลูกผู้คือกันค่ะ
โคมแม่ลูกลูกผู้แต่ว่าลูกหันน้อยๆอยู่ที่ครับนี่
ลูกน้อยค่ะ ได้อายุสิบกว่ามื้อค่ะ
อายุสิบกว่ามือ
แม่นค่ะ
ลูกตัวที่ไหนเพิ่นน้องเดีย
เป็นลูกที่สองค่ะ
เป็นลูกตัวที่สอง
แม่นค่ะ
แม่ขอบตาดำเพิ่นเด้ครับนี่
ค่ะ เครื่องดำค่ะตัวนี้
โอ้ขอบตาดำขอบหูดำหน้าขาดำได้แม่เพิ่นงัวไทยติดโบสเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ครับเครื่องดำสูงกับประมาณร้อยสาม
ประมาณร้อยสามสิบห้าค่ะ
ประมาณอยู่ร้อยสามสิบห้า
ค่ะ
อ่ะขั้นแม่นพี่น้องเห็นเรามักอยากได้ ราคาครับ
ราคาเปิดไว้สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทค่ะ
สองหมื่นเก้าพันนี่ครับ
ค่ะ
สำหรับผู้ทุนหน่อย
แม่นค่ะ
ทุนบ่หลายบ่สูงแต่ว่าอยากได้งัวไปเลี้ยงจากโตจากโคมนี่เด้อครับเด้อ
ค่ะ
เอาไปปล่อยกินหญ้าน้ำหัวไห้แก่หน้าครับนี่
ค่ะ
โหทานี่นี่ เบอร์หานะครับเนาะ
ค่ะ
ราคาเบาๆครับ ครับชาเล่อ้าวพี่น้องครับสายลงสายเล่ครับนี่ หัวแดงขนตาแดงขนตาขาว
ค่ะ
เขาแดงด้วยครับตัวนี้เล็บกะออกแดง
เลือดสูงค่ะตัวนี้
เลือดไข้เนี่ยเติบเนาะ
ค่ะ
นี่นี่เลือดมาสูงพอสมควรนะครับเล่เอ้าผู้ใดอยากได้เล่ครับเอาไปมั่นผ้าเขามานี่โอ้งามครับนี่
ค่ะ
ฝ้อยหางกับแดงจึงคืนนี่หมด
ค่ะ
เครื่องแดงโอ้ เล่หลายครับแม่เล่เป็นงัวทองครับ
เป็นงวดทองสี่เดือนค่ะ รับประกันทองค่ะ
ท้องสี่เดือนรับประกันท้อง
ค่ะ
นี่ครับสูงกับร้อยสามสิบกว่านะน้องเดีย
แม่ค่ะ ประมาณร้อยสามห้าสามหกค่ะ
ความสูงร้อยสามห้าสมกท้องได้น้อยในท้องนี่
เป็นทองที่สองค่ะ
เป็นลูกตัวที่สองอยู่ในท้องครับ
แม่นค่ะ
อ่ะครับสายเล่ครับราคาเปิดเป็นร้านเลยเนาะ
เปิดไว้สามหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทค่ะ
สามหมื่นสี่พันห้าร้อยบาท
แม่นค่ะ
โอ้ขอทาด้วยเด้ครับเนี่ยปุระ ขาวแดงจึงครึ่งเด้
ค่ะ
ติดเล่มาหลายเอาผู้มักเล่ด้วยครับเด้อ
ค่ะ
ครับตัวต่อมานี่เป็นเป็นหกแค่เนี้ยตัวตัวนี้
ค่ะ เบอร์เจ็ดค่ะ เป็นแม่สาวไก่ผสมค่ะ
โอ้แม่สาวพร้อมผสมนะครับโอ้หนานุ่นๆด้วยครับนี่
แม่นค่ะ ค่ะ
เบอร์เจ็ดเนาะ
ค่ะ
ขอบตาดำขอบหูไปหูดำ
แม่นค่ะ
ขาไม่ดำเรื่อยๆคุยหลังไม่ดำน้อยๆนะครับ
ค่ะ
แผ่นหลังตรงดีแผ่นหลังกว้างดีตัวนี้
ค่ะ
ออกสีนวลๆได้พี่น้อง
ค่ะ
ครับแม่นี่สีนวลสูงหลายมันเลยครับ
สูงประมาณร้อยสี่เจ็ดสี่แปดค่ะ
อยู่วางนี่เนาะ
แม่นค่ะ ตัวใหญ่
สูงอยู่ประมาณร้อยสี่เจ็ดสี่แปด
แม่นค่ะ
ข้อหนาดีตัวสิเนาะ
แม่นค่ะ
เบิ่งน้ำไตน้ำรางลึงนะครับเด้อ สภาพเล็บครับอ่ะดี โค่นหางอ่าอวบพอดีพอดีเครื่องดำ นี่ครับแม่สาวนี่พร้อมผสมนี่ ผู้มักโครงสร้างงามๆจักหน่อยครับราคาครับ
ราคาเปิดไว้สามหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทค่ะ
สามหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทครับนี่เบอร์อย่าลืมนะครับเบอร์เจ็ดด้วยครับเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดแม่พันธุ์แม่บอกแม่คงแม่รักอีกแม่นึง
แม่นค่ะ ค่ะ
ครับโตต่อมานี่ เป็นงัวพาลูกมา
ค่ะ เป็นแม่แยกลูกค่ะ เบอร์แปด
เบอร์แปดด้วยครับเด้อนี่ ออกสีกาแฟเนาะ
ค่ะ
ออกสีตัวเท่าสีกาแฟเป็นงัวแม่เดียว
ค่ะ
แม่นี่ก็สีพาลูกมาจากตัวเราน้องเดียว
ประมาณสองสามโตแล้วค่ะ
ประมาณสามตัวเนาะ
แม่นค่ะ
สูงอยู่ประมาณร้อย
ร้อยสี่แปดสี่เก้าเลยค่ะ
ถึง อยู่ร้อยสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าเนาะ
ค่ะ
นี่ครับแม่นี่ได้สูงได้พ้นนี่ครับนี่
แม่นค่ะ
เบื้องน้ำไต้น้ำล่างลึ่งมันได้ครับคุณพ่อย้อนโอนโตนครับ
ค่ะ
สภาพเรียบงัว ลูกสามนี่ก็ถือว่า สภาพเรียบดี
ค่ะ
โพ้นดี
ค่ะ
ท้องสร้างอ้างดีกินหยาเก่งให้ลูกงามเพิ่นว่าสั่นเนาะ
แม่นค่ะ
น้องเดียวตัวนี้เปิดไว้ร้านไหน
ตัวนี้เปิดไว้สามหมื่นห้าร้อยบาทค่ะ
สามหมื่นกับอีกห้าร้อย
แม่นค่ะ
นี่ครับสามหมื่นกับอีกห้าร้อยนะครับเด้อ นี่เอาบ้าถ้าเบิ่งรอบๆอีกจักด้านเนาะครับเนาะ
ค่ะ
นี่ สีสีเอาแดงยัดเข้าไปนะครับนี่ ง้อกับคุณคุณยังเชื่องนี่ละ
แม่นค่ะ
สีสีเอาแดงยัดเข้าไปโอ้ตัวลูกนี่ แดงซ้ำจุ่มกุ้มนะครับนี่เบอร์แปดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับต่อมาเป็นเบอร์เก้าครับ
ค่ะ เบอร์เก้าก็เป็นแม่แยกลูกคือกันค่ะ
เบอร์เก้าก็เป็นแม่แยกลูกหัวหัวเพิ่นนุ่นๆนะครับนี่
ค่ะ
นุ่นๆต้นตูนแต่ว่าหัวแดงจังคืงว่ะ
ค่ะ
แต่ว่าตัวเพิ่นออกสีจุด
ค่ะ
ๆเหลืองๆกับไปแดงๆเนาะแกมกันเนาะ
แม่แม่นค่ะ
นี่ครับนี่ แม่นี่นะสิพาลูกมาจากตัวน้องเดีย
ประมาณตัวหนึ่งสองตัวค่ะ
อืมอยู่วางนี้นะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ตัวหนึ่งหรือสองตัวครับโคนหางใหญ่อวบครับฝ้อยหางหอเรียบร้อยมา
ค่ะ ค่ะ
ลึงเล็บ อ่ะขอท่า สูงกับประมาณ
ประมาณร้อยสี่เจ็ดสี่แปดค่ะ
สี่เจ็ดสี่แปด
แม่นค่ะ
ความสูงเพิ่นด้วยครับเนาะ การเอิ้นว่าสูงอยู่พอสมควรเนาะ
แม่นค่ะ
อืมอ่ะนี่อีกแม่นึงครับแม่ใหญ่เติบพอสมควรครับพี่น้องตัวต่อไปไปทับเอาเด้อครับเด้อ
ค่ะ
ราคาหน่อยเดียว
ราคาเปิดไว้สามหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
นี่ครับสามหมื่น กระบี่ก่อพันครับ
แม่นค่ะ
นี่อ้าว ครับมักหน้าใหญ่หน้าหนาก็มีให้เด้อครับเด้อ
ค่ะ
แม่ลูกไทยกับบ่อึดครับอยู่นี่ พี่น้องมาเรียกมาเบิ่งเอา ครับเบอร์สิบเด้อครับแม่ลูกแม่ลูกครับบาทเนี่ย
ค่ะ
หลังจากเบิ่งแม่เดียวเบอร์สิบพุ่นลูกเพิ่นเนาะ
ค่ะ
แม่นี่ก็เป็นงัวไทยเลือดลอยเฮานี่แหละครับนี่นี่เบอร์สิบเบอร์สิบใช่ละลูกอะ
นั่นค่ะลูก
เอามาบังกันมิดจันเลยเถอะบัดนี้
<chuckles>
โอ้เอามาเข้าเดียวกัน เบอร์สิบกับเบอร์สิบเอ็ดนี่เนาะ
ค่ะ
นี่นี่นี่ลูกตัวขาวนี่ลูกตัวที่เท่าใดเพิ่นล่ะเนี่ย
เป็นลูกแรกเลยค่ะ
โอ้เป็นงัวลูกแรกครับนี่นี่นี่ลูกผูนะครับเด้อนี่
ค่ะ
เบอร์สิบนี่ลูกเพศผูครับงัวลูกแรก
ค่ะ
นี่นี่ครับลูกชายเพิ่นนะครับเนาะ
ค่ะ
มาเบิ่งแม่เพิ่นแม่สูงอันสูงหลายมาได้น้องเดีย
ประมาณร้อยยี่สิบหกค่ะ
สูงอยู่ประมาณร้อยยี่สิบหก
แม่นค่ะ
นี่ครับลูกแรกต่อไปพี่น้องไปทับเอา
ค่ะ
ในราคาน้องเดีย
ราคาเปิดไว้สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ
สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทอ้าวพี่น้องที่มักเลี้ยงงัวไทยนะครับเนาะ มัน <laughs> สิบื้นเขาคอก
มันตื่น <chuckles>
<laughs> ตื่นคนครับนี่นี่นี่งัวไทยครับนี่อ้าว นี่ เบอร์สิบนะครับเนาะ
ค่ะ
บัดนี้มาไล่เบิ้งเบอร์สิบเอ็ดครับ
ค่ะ
เบอร์สิบเอ็ดมามามาขอเดือนกับเบอร์สิบบ่
ค่ะ
นี่มันมาลูกอยู่ตรงเดียว
เป็นแม่ลูกเมียค่ะ
ใช่แล้วลูกอ่ะ
กำลังไล่มาอยู่ค่ะ
ผู้ลูกอ่ะตัวนี้เป็นเมื่อแม่ลูกลูกเพชรเมียได้ครับเด้อ
แม่นค่ะ
โคมเบอร์สิบเอ็ดครับ สูง
สูงอยู่ประมาณร้อยยี่สิบค่ะ
อยู่ร้อยยี่สิบนะครับนี่เป็นโคมไทยหน่อยๆเฮาเนาะเอ้า
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าแม่ผสมไว้แล้วค่ะ
ลูก ลูกคือเขาท่าแท้
ค่ะเป็น
เอาแม่หน่อยๆนี่แม่ลูกไหมนี่ที่ลูกอ่ะ
ค่ะ ลูกแรกเลยค่ะ
อ้าวอ้าวอ้าว ลูกแรกป้าดให้ลูกเกินตัวตัวนี้
แม่นค่ะ
เอาครับโคมไทยเบอร์สิบเอ็ดนี่ครับนาเลนนาจับนาล่องนาบายได้พี่น้อง
ค่ะ
เบิ่งจากการทรงลูกเหรอให้ลูกเก่งบานเนี่ย
แม่นค่ะ ลูกหนาๆเลย
ลูกยางหนาเลยครับ
ค่ะ
โอ้ล่ะพูดละพูดละครับลูกอ่ะ ตื่นคนจากหน่อยได้อพี่น้องเด้อ ผู้ผู้ลูกครับพุ่นนะลูกเพชรเมียครับ
ค่ะ
บัดนี้แม่เพิ่นท้องที่
อ่า ผสมไว้แล้วแต่ว่าบ่ทันรับประกันท้องค่ะ
โอ้ผสมไว้ซื่อๆ
แม่นค่ะ
ครับบัดนี้แม่ลูกราคาเท่าไหร่น้องเดีย
เปิดไว้ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ
สามหมื่นหนึ่งพันครับนี่ลูกสาวเพิ่นนะนี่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 
แม่นค่ะ
บอบมานี่เด้อครับเด้อพูดอะ
ค่ะ
โอ้ลูกลูกเก่งลูกเก่งครับแม่นี่
ค่ะ
เบอร์สิบเอ็ดเด้อครับลูกเก่งสามหมื่นหนึ่งพันครับ
ค่ะ
ผสมไปพร้อม
ค่ะ
บานี้มาไล่เบิ่งเบอร์สิบสอง
ค่ะ เบอร์สิบสองเป็นแม่สาวท้องแรกค่ะ
แม่สาวทองแรกครับติดคงติดเครื่องย่างดีครับงัวไทยติดดำครับขอบตาขอบหูหนาคา
ค่ะ ค่ะ
มีดำเครื่องเพศดำครับเป็นงัวรับประกันทองบ่น้องเดียว
รับประกันท้องค่ะ ตรวจท้องแล้ว
ตัวนี้ตัวทองแล้วโอ้
ค่ะ ท้องสามเดือนค่ะ
คุยหลังกระดำด้วยครับตัวนี้ ทองสามเดือนโอ้พี่น้องเอาไปรุ่นเอาครับนี่เป็นตัวแม่ตัวผู้พันหูเนาะ
แม่นค่ะ
เบอร์สิบสองราคาน้องเดีย
ราคาเปิดไว้สองหมื่นสี่พันห้าร้อยค่ะ
สองหมื่นสี่พันห้าร้อยครับนี่ครับเอาไปกินน่องเลยเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นค่ะ ค่ะ
นี่นี่เบอร์สิบ
เบอร์สิบสามค่ะเบอร์สุดท้ายค่ะ
สิบสาม นี่บ่ติดกันนี่บ่
แม่นค่ะ
พี่กับน้องกันละวะนี่ไหมคือหักกันแท้ๆซื้อไปกันแล้วพี่น้องมาหาคักกันนี่
ค่ะ แม่นค่ะ ยกคู่ไปโลดซื้อสองได้สี่ค่ะ เป็นแม่ท้องคือกันค่ะ
ตัวนี้กับทองคือกันโอ้
แม่นค่ะ
ขอทาขอทาเด้อบ่นี่ครับเนี่ย ความสูงสูสีกันเนาะ
แม่นค่ะ ประมาณส่ำกันร้อยยี่สิบห้า
ร้อยยี่สิบห้าความสูงนะครับ
ท้องค่ะ ท้องก็สามเดือนส่ำกันค่ะ
โอ้ท้องสามเดือนซ้ำกัน
ค่ะ
เอาไปทึ่งคูเลยพี่น้อง
ค่ะ
ออกพร้อมกัน
แม่นค่ะ
<laughs> ซื้อเป็นคู่รถได้อีกว่าตรงเดียว
แม่นค่ะ คันซื้อเป็นคู่นี่ลดได้หลายเลยค่ะ
โอ้เขาท่าเขาท่าบาทเนี่ย
ค่ะคันราคาตัวเดียวกะสองหมื่นสี่พันห้าร้อยส่ำกันค่ะ
เออ สองหมื่นสี่พันห้าร้อยโตละ
แม่นค่ะ แม่นค่ะโตละ
เอาบาทเนี่ย สองหมื่นสี่พันห้าร้อยเด้อพี่น้องเด้อตัวละ
แม่นค่ะ
ขั้นพี่น้องเอาไปทั้งสองตัวนี่ก็ลดลงอีก
แม่นค่ะ ลดได้หลายเลยค่ะ
ลดได้หลายพร้อม
ค่ะ
แล้วก็ส่งให้พร้อม
ส่งให้ฟรีร้อยโลอีก้ค่ะ
โอ ครับบาทเนี่ย พี่น้องครับอยู่ในคอกกันแล้วยังหลายอยู่ด้วยครับเด้อล่อทรงกับมี
ค่ะ ค่ะ
ของเก่ากับยังเหลือครับพี่น้องอยากได้งัวไทย
ค่ะ
ราคาเบาๆสบายสบายกระเป๋าครับ
ค่ะ
จับง่ายบายง่ายเลี้ยงง่ายปัญหาน้อยครับงัวไทยครับแม่ลูกลูกแม่ลูกผู้ แม่ม่านแม่ทองมีครับขอกงัวเล่นเดีย
ค่ะ
น้องเดียบัดเนี่ยอยากโง่ยังกับพี่น้องเขาบ่
ค่ะกะฝากติดตามเนาะค่ะฟาร์มเรนเดียร์ถ้าผู้ใดอยากเข้าไปพูดคุยหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมใน Facebook ก็ได้ค่ะ พิมพ์เข้าไปที่คำว่าเรนเดียร์ฟาร์มค่ะเป็นเพจ แล้วก็เบิ่งคลิปนี้จบแล้วมักตัวใดอยากได้ตัวใดก็ให้ฟ้าวๆโทรมาค่ะโทรก่อนได้ก่อนเนาะค่ะ
อืม อืม
ราคางัวสามารถต่อรองได้ทุกโตค่ะงัวท้องกะรับประกันท้องให้ทุกโตค่ะท้องแน่นอนตำหนิภายนอกก็รับประกันให้ค่ะมดลูกก็รับประกันให้สองเดือนค่ะ
โอ้ถือว่าการรับประกันนี่คักอยู่เด้นี่
แม่นค่ะ
ฮอดสองเดือนนี่ครับหายากอยู่เด้ครับบ่มีฟาร์มไหนเด้อครับ
แม่นค่ะ ค่ะ
ที่รับประกันมดลูกสองเดือน
ค่ะ
ผมว่าการรับประกันอยู่นี่ชัวร์
แม่นค่ะ
เนาะ ชัวร์แน่นอนอ่ะ
ค่ะ
ครับมาสุดท้ายท้ายสุดแล้วพี่น้องก็ให้ ลำลำเรื่อยๆได้พี่น้องเด้อเงินทองไหลมาหาคือจังสายน้ำนี่ครับเหตุการณ์เหตุงานสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จ เดินทางการสกายปลอดภัยทุกเส้นทางครับพ้อกันชิปหน้าชิปไหมครับเมื่อนี้ผมอนันต์ออนทัวร์ของงอนเล่นเดียน้องเดียสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ